เรื่อง สายลมแห่งรัก ในเมืองเล็กๆ ริมทะเลลินดา หญิงสาวที่ใช้ชีวิตเรียบง่ายในร้านกาแฟของเธอ ได้พบกับภาคินชายหนุ่มนักเดินทางที่มาเยือน เพื่อหาคำตอบบางอย่างในใจ ลินดารู้สึกถึงบางสิ่งในแววตาของภาคิน ความเหงา ความสับสน หรือบางทีอาจเป็นบางอย่างที่เธอเองก็ยังไม่เข้าใจ ทุกเช้าเขาจะมานั่งที่โต๊ะเดิมสั่งกาแฟแบบเดิม และเฝ้ามองทะเลราวกับกำลังรอคอยอะไรบางอย่าง คุณดูเหมือนมีเรื่องให้คิดเยอะนะคะ ลินดาเอ่ยขึ้นวันหนึ่ง ภาคินยิ้มบางๆก่อนตอบ บางครั้งเราต้องเดินทางไกลเพื่อหาคำตอบที่อาจอยู่ใกล้กว่าที่คิด วันเวลาผ่านไปทั้งสอง เริ่มเปิดใจให้กัน ลินดาพบว่าภาคินไม่ได้แค่แสวงหาคำตอบ แต่กำลังหนีจากอดีตที่ทำร้ายเขา คุณไม่จำเป็นต้องวิ่งหนีจากมัน ลินดากล่าว บางครั้งเราแค่ต้องปล่อยมันผ่านไปเหมือนสายลมที่พัดผ่าน ภาคินมองเธอด้วยแววตาอ่อนโยน นี่คือคำตอบที่เขาเฝ้าหามาตลอด ในที่สุด เขาเลือกที่จะหยุดเดินทางและเริ่มต้นชีวิตใหม่ในเมืองเล็กๆแห่งนี้กับผู้หญิงที่ทำให้หัวใจเขาอบอุ่นอีกครั้ง